อีกแล้วนะครับในช่อง อี อาร์ ที เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด นะครับไอ ช่องเมื่อก่อนผมบอกผิดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ก็นะวันนี้ บอกกันมาเยอะมากเลยนะครับ บอกให้ผมนะครับสอนสร้างบ้านผมหน่อยนะครับว่ามันสวยมากเลยนะครับแต่ข้างในสำหรับข้างในก็โทษทีนะครับอ่าอ่างั้นเราไปเริ่มสร้างเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ก็คืออ่า ตรงนี้ต้องหาที่วางหาที่ไอ้นี่กันนะครับ ตรงนี้แหละ ให้ อ่าวางบล็อกนี้นะครับ ไปเจ็ดบล็อกนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็ วางตรงนี้ไปอีกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอาละครับก็ผมวางเจ็ดหมดทุกอันแล้วนะครับ ก็นะ นะครับ ถ้าไม่ตรงก็เพิ่มใหม่นะครับครับนี่ครับ อ้าวแกมันต้องแกเอาไป อ่า มันกำลังแดกยาอยู่นะครับ แล้วก็วางไปครับ จนกว่าจะได้ตรงนะครับ ครับ อ่านี่ครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ จากนั้นก็วางอันนี้ไปทั้งเจ็ดอันนะครับ ขอเวลาอ่าวางเจ็ดอันนะครับ ก็เสร็จก็จะเรียบร้อยนะครับสำหรับพื้นที่อาการอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือการวางอ่อบล็อกสีเหลืองนะครับ อันนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้แค่หนึ่งอันพอนะครับ ปั๊บ ปั๊บนะครับ แล้วก็ทำได้ วางไหนต่อครับ อันนี้ต่อครับ ครับ อ่าทุกคนจะใช้เป็นแบบ อ่า อ่าจะใช้อะไรก็ได้นะที่จริงนะครับ อันนี้ผมสอนสร้างบ้านผมเฉยๆนะครับ แล้วก็นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับ ให้เอา อ่า นะครับ เอา อะไรก็ได้ครับ ที่มันเป็นอยู่ในเนี้ยนะครับ ผมจะจะขอเอา อะไรดีวะ อันนี้นะครับ แล้วกันนะครับ ครับ แล้วก็ ก็นะครับ คงอ่ามันก็จะขอเวลาสร้างหลังคานะครับ อ่าพอได้ปุ๊บก็ไอ้นี่นะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ แบบให้มึงให้รู้แล้วผ่านไปได้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ อ๋อแล้วก็อย่างนี้ครับ ปั๊บอ่า อ่าใครอยากทำนะครับ ก็นี่ครับ ดูตัวอย่างตรงนี้ได้ครับ อันนี้ผมสร้างบ้านแบบว่า แต่ไม่อันนี้ผมต่อสร้างบ้านแบบไม่ ไม่ใช่ของผมหรอกครับ แต่ว่าอันนี้ผมสร้างให้มันสวยๆเพราะว่า อันนี้คือหลังคาครับ
ทำอะไรวะ ยืน เรื่องอะไรนะ
นี่ครับปรากฏเราจะทำอย่างนี้ได้นะครับ
เฮ้ยเสียไม่ได้วะ เสียโก้ไม่ได้วะ
นี่ครับก็นะก็อันนี้ครับก็วางอันนี้ครับ ครับ ก็ จะขอเวลาให้ปรับเป็นตอนเช้าก่อนแป๊บนึงนะครับ มันก็ปรับไปกลายเป็นตอนเช้าแล้วนะครับก็ต่อไปครับ
เป็นไรวะ
อ่ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษกันด้วยนะครับ นี่ครับก็จะได้บ้านแบบนี้นะครับ อ่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยมาครับ ก็นะครับใครจะตกแต่งหลังคาอะไรก็ได้นะครับ อ่า นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ ก็คือของแท้เลยครับตัวนี้ <laughs> ของแท้เลยของแท้เลยโก้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วใช้ยังไงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไม่ใช่อย่างนั้นจะใช้ยังไงก็ใช้เอ่อแป้นเหยียบนะครับ ใช้แป้นเหยียบนะครับผม โอ้ ปั๊บ ปั๊บอ่าแล้วก็อย่างนี้ครับ วางไว้กับปุ๊บเปิดสองอันครับ วางแป๊บแป๊บ เปิดปั๊บมาครับ ว้าแล้วก็เขาก็อยากตกแต่งหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับก็ นี่ครับ เยอะๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วแต่เลยครับก็ตกแต่งหน่อยนะครับห้ามตกแต่งอย่างนี้นะครับก็ อันนี้ก็ อ่าอ่าสัตว์ก็ลืม สด อ่าขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับก็คำพูดหยาบคายนี้ไม่ไม่เหมาะกับเด็กๆทั่วไปนะครับ ที่ อ่าคงจะไม่มีเด็กดูหรอกนะครับผมก็ขอขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าเด็กดูนี่ถือว่าเอ้ยอีนี่มัน ไม่ใช่เวลาผมนะครับ อ่าแน่นอนนะผม บอกว่าไอ้นี่มันเล่นปัญญาอ่อนนี่ว่าไม่ใช่ครับผม แต่ผมไม่ได้เล่นปัญญาอ่อนนะครับเพื่อนผมมันขอมาเยอะจัดนะครับผมผมก็เลยต้องทำในวันนี้นะครับ อ่าไอ้เพื่อน ถ้ามึงดูอยู่นะ จะตังกูมาได้ไหมมึงคอมเมนต์เลย แน่นอนกูทำ ผมจะทำคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่า ไอ้พวกอ่าจันทร์ศุกร์ จันทร์ศุกร์อะไรประมาณเนี้ยผมจะไม่ทำนะครับ แต่อันนี้ผมทำมันศุกร์เพราะเพื่อนผมอ่าขอมาเยอะนะครับ ก็ นะ นี่ครับก็ตกแต่งไปเรื่อยๆครับ จะเอาหีบเอาอะไร ใส่ก็ได้ครับ อ่าส่วนห้องเก็บของก็ธรรมดาครับ ก็จะมีชื่ออะไรก็ได้ครับ นะครับก็นะครับ อันนี้ผมสอนสร้างแบบอะไรแบบ แบบเนี่ยเออ ก็ใส่ป้ายไปสักหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนห้องเก็บของนะครับก็ ไปสามบล็อกนะครับแล้วก็ให้ขุดลงอย่างเงี้ยครับ ปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แค่นี้ครับแล้วครับก็ ครับถ้าเป็นแบบโลกนี่มันจะมีแค่แบบนี้ครับบล็อกที่ใช้ในชีวิตจริงแต่มันจะทุบไม่ได้นะครับ นะครับก็ ทุบอย่างเงี้ยครับ ใครอยากเอากับกล่องเล็กก็เอาเล็กนะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ปั๊บปั๊บนะครับแต่แบบผมจะมีนี่ด้วยครับ ผมซ้อนอยู่นะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มแล้วก็แค่ขวางแบบเหมือน iron golem นะครับ ปั๊บ ตัวนี้เป็นตัวหัวหีบนะครับ หัวหีบหัวหีบ อ๋อนี่ครับ ตึกไฟหน่อยตึกไฟหน่อย ตึกไฟหน่อยฉันหน่อยนะตึกไฟ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ ผมขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ลิงก์นะครับเพราะว่าผมจะผมลิงก์ไม่เป็นนะครับวันไหนที่ผมลิงก์อะไรเป็นเดี๋ยวถ้าผมทำแมปเป็นผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ